อ้าว รถตาสำราญ เอา เอา
เรียบร้อย เมาป่ะเนี่ย อยู่ดีๆขับรถมาลงหล่มเนี่ย
ออเดอร์ข้าวต้มมัด
ออเดอร์ข้าวต้มมัดอีกแล้ว
<laughs> แม่ปีตากตองอีกแล้ว <laughs> เหตุการณ์มันคุ้นๆนะ พี่วิสวัสดีค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ อ่านี่ก่อนที่เราจะห่อเราก็กินของแม่แม่วิไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้โหคุณตาแหวงนี่ซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นคือจักตอก
ขนมมาจากไหนครับ
ห้องครัวถูกย้ายไปท้ายสวนมันจะมีสภาพเป็นยังไง ว้าวยำหมูยอโอ้โหคั่วกลิ้งโอ้แกงไตปลาตอนนี้ห้องครัวก็เนรมิตขึ้นเป็นห้องดนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ช่างสำริน มุมดนตรีของเราค่ะห้องครัวที่เราคุ้นเคยนะคะตอนนี้กลายเป็นห้องดนตรีไปเรียบร้อยคืนนี้เจอกันแน่นอนค่ะ อ้าว รถตาสำราญ
เออ
เอา เอา
เรียบร้อย
<laughs> มาเมื่อไหร่อะเนี่ย
ฮะ เมาป่ะเนี่ย อยู่ดีๆขับรถมาลงหล่มเนี่ย
อุ้ยตายแล้วคุณสำราญ
หนักเลยอ่ะเมื่อคืน
หมีลูกพี่แก อ๋อมาจอดไว้ก่อนฝนตก
บอกจะกินข้าวต้มอีกแล้วห้วย
เอ้าจะห่อข้าวต้มอีกแล้ว
ยายทองนาคตื่นเช้าขึ้นมาออเดอร์แปลงพริกอ่า
ออเดอร์ข้าวต้มมัด
ออเดอร์ข้าวต้มมัดอีกแล้ว
<laughs> แม่ปีตากตองอีกแล้ว <laughs> เหตุการณ์มันคุ้นๆนะ เหตุการณ์มันคุ้นมากเลยค่ะ
ขอให้ยายกินสักหน่อย
อุ้ยน่าสงสารเนาะขอยากินสักหน่อยอ่ะ
ขอให้ยายกินหน่อย
โอ้ห่อยากินหน่อยโธ่ เอาเอาเอาเดี๋ยวเราห่อข้าวต้มกันนะคะวันนี้โอ้อ้าวนี่แหละกล้วยที่จะห่อข้าวต้มดำหมดแล้ว
โอ้ย คุณรัชนี
ฮะ
ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดำแต่นอกในแผ้วผ่องเนื้อนพคุณ
แปลว่าอะไรคะ
มันดำข้างนอกแต่ข้างในมันขาวจั๊ว
<laughs>
เออ คุณลองดิคนเราอ่ะอย่าไปมองกันที่ดำๆภายนอกข้างในอ่ะดูมันจะดำกว่านี้อีก
อืม <laughs> นี่หน่อไม้มาจากเมืองเลยนะคะแม่ทิพย์ก็เอามาจัดการ
ของลุงพร
จริงๆมันสุกมาแล้ว
ลุงพรเอามาแต่เมืองเลย
ทีนี้มันสุกมาแล้วเราจะทำยังไงคะแม่ทิพย์อุ่นใช่ไหม
เอาไปอุ่นจะเอาไปล้างแล้วไปอุ่นใหม่
ใครใครทำอะไรนะพี่สาย
ไปสตาร์ทรถจะเอารถมาจอดนะเยียแม่งลงเด่นไปเลยเยียเออกู
<laughs>
แล้วไปหาพี่ก็ดูดิมันจะหาผ้าเช็ดตัวเจอไหมพี่ก็ไม่พูด เดินเข้าไปในห้องผ้าเช็ดตัวภายในห้องน้ำวะใช้แม่งนะเออใส่รถของพ่อละคุณว่า
ขับรถลงดินแล้วยังไม่พอหาผ้าเช็ดตัวไม่เจอ คว้าผ้าเช็ดตัวของพ่อใช้ไปแล้ว <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะพี่ทหาร ทหารเจค่ะ นักร้องหนุ่มมือแซกโซโฟนหนุ่มของเราวันนี้จะเป็นนักร้อง ที่เป็นอสอเฝ้ารอรักนี่ค่ะ โอ้โห
นี่ออกมาจากกรม
อ่า
แต่ตาสำราญน่ะออกมาจากแฟน
สำราญรู้สึกจะเข้ากลมนะตอนเนี้ย โอ้นี่เท่มากเลย วันนี้พร้อมไหมคะ ซ้อมมาเรียบร้อย
ครับ หมอฉุกเฉินก็ได้มั้ง นิดเดียวเองเป็นน่าจะไม่ไม่ลึกไม่ลึกเป็นก้างนิดเดียวเอง
เป็นไรคะ
ก้างปลาติดคอ
ติดตรงไหนไหนดูซิ
เฮ้ยหายยังวะ
เอ๊ะ
เอา
หายแล้ว
พอโทรคุยกับหมอหายเลยวะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ตั้งแต่เช้าขึ้นมาเนี่ย
เจ็บ
มันก็ยังติดติดอยู่เดี๋ยว
พี่ไม่กินน้ำเลยใช่ไหมตั้งแต่เช้ามา
ยังอะเดี๋ยว
ถ้ากินน้ำมันก็ลงไป
สิออก
ตำตำอย่างน้อยนี่
ตำบักทั่วสิออกไปข้างนอกก่อนบ่
อุ้ยตำบักถั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคุณยายทำกับถั่วก่อน อ่า ถั่วที่เราเก็บมานะคะ เราก็จะมาตำใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคแซ่บๆด้วยบานิเด้อ
ไม่ไม่สี่โมงเจ็บเยี่ยงมา
อืม
มาลัดสิไปแล้วบ่ มาลัดมาจับซิม อร่อยค่ะ อร่อยไหม
พอดีเป๊ะเลยไหมครับ อ่า ที่กินข้าวที่ใหม่นะคะ
โอ้
<laughs>
เราย้ายไปได้เรื่อย
อร่อยไหมคะทุกคน เย็นดีใช่ไหมคะ
โอ้ทางโน้นมีแต่คนภาคกลางเดียวนั่น
เออ
เพราะว่ากินข้าวสวยไม่กินข้าวเหนียวกัน
<laughs>
โอ้
มีพี่สำลีเป็นคนอีสานอยู่คนเดียว
เออ มวนบ่ครับพี่น้อง
<laughs>
อยากมวนเต็มๆกับจองบัตรเด้อ
อืม
นะครับมีเวลาถึงสี่โมงเย็นวันนี้เด้อ
อืม
นะครับรีบเลยนะฮะทักแชทกับแอดมินเลยนะครับ ทางโน้นเขาเป็นคนไทย เเขากินข้าวสวย ทางนี้เราก็จะกินแหนมตัวอันนี้แหนมหมูเด้อ ไม่ต้องไปแกะนะครับ เราใช้
มันเปี้ยนป่ะ
มันจะเปี้ยนมือก็หั่นอย่างนี้เลยครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ ดู
บีบปลืดเลยจ้า
ดูความแน่นของ แหนมเรานะครับใบตองบาง ปึ๊บบีบอย่างนี้เลยครับบีบปึ๊บจังสีออกมาโหลดเด้อนี่ พลิกอย่างนี้เลยนะ นี่ พับอย่างนี้เลยนะ นี่ อือหือ อืม แซ่บครับ อืม
เอิญร้านเคยกินข้าวแน่นะ
อาจารย์สวัสดีครับ
<laughs>
ใครจะกินแหนม อาจารย์
ยกมือขึ้นจะได้หั่นให้
ใครสนใจจะกินแหนมเดี๋ยวหั่นให้เดียว
เอาแหนมเนี้ยแหนมเนี้ยหั่นแหนมเนี้ยให้หน่อย
แหนมหมูแหนมเนื้ออู้แหนมหมูกำลังอร่อย
พี่ดาบเข้ามาเลยพี่ดาบฝั่งนี้ได้
แหนมหมูมา
แหนมหมูครับ
แหนมหมูมา
หนุ่มนครสวรรค์ค่ะ
อ่า
ก่อนเลยครับผม
อันนี้แบบไม่สุกเด้อ
เฮ้ย
ได้แล้ว
ได้ใช่ไหม
เฮ้ยกินได้ด้วยอ่ะเก่งมาก
กำลังเปรี้ยวดีเลยกำลังเปรี้ยวพอดี
แหนมประมาณกี่วันนะสองสามสองวันสองวัน
อันนี้ น่าจะสามวันนี่แหนมเนี้ย
แหนมเนื้อแหนมเนื้อขอเข่าหน่อยเด้อ
อ๋อ
ทำวันศุกร์
อาจารย์ตั้งตั้งทางนี้ก็ได้ นี่ดูคุณรัชนี
อืมแหนมเนี้ย
อันนี้แหนมเนื้อครับ
ปาด
ปั๊บ ทั้งพุ่นเอาบอทั้งพุ่นเอาบอ
บาดไปโลดมาต้องถามพระ
เอา มีพระอยู่ที่แถวนี้
เขาเรียกใส่บาตรอย่าถามพระไม่ใช่ว่ามีพระ
อืม
ขโมยไปหนึ่งอันหมูใช่ไหม
หมูเอาเลย
หมูเอาดาไม่กินเนื้ออืม
หมูยิ่งเนื้อนะครับ
หมูเอาไปหนึ่งตอนแล้วนะคะหนึ่งปาดอีกปาดอีกหมู
เอาขึ้นหนีไปโน้นล่ะ พี่ดับ
เอาบ่จานแหนมบ่
นั่งเนี่ยสบายสบาย
อาจารย์ก็เตรียมการ
แซ่บครับ
ปั๊บ อ่า
น่าสงสารจังเลยครูจ๋อย
อืมข้าวเหนียวนี่มัน
เออ
อาจารย์
ติดมือมากเลย
แล้วกินแค่นั้นเองเหรอคะ
เอา นี่อาจารย์ซีโรดอาจารย์
โอ้เอาเอาเอาพริกให้อาจารย์หน่อยเพราะว่าอย่าหักนะ
ฮะ
เจ้าตำรับห้ามหักพริกเนี่ย
ฮะ เอออาจารย์เขาบอกว่ากินกินพริก
ต้นตำรับห้ามห้ามหักพริกให้กินเป็นลูก
กินพริกอย่าหักเพราะอากาศมันเข้าใช่ไหมแล้วมันจะเผ็ด
มันจะเผ็ด
แล้วเจอพริกแบบนี้เข้าไปไม่ตายเลยเนี่ย
<laughs> ลูกใหญ่มาก
อืมครับ อืม อร่อย
โอ้ถ้าได้ถุนบ้านนี่เย็นดีมากเลยนะ
อืม
เย็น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 ดีเย็นดี ส้มตำถั่วเป็นไงบ้างอะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
อ้าวทางโน้นไม่กินตำถั่วเลยนะน่ะอาจารย์
แบ่งไปแบ่งไป
มีตำหูอยู่ครับ
เออ
ตำแครอทนะ
นี่หน่อไม้พี่สมพร <coughs> จากเมืองเลยครับ <coughs> อืม นี่มันต้องจิ้มนี่ แจ่วบอง ต้องจิ้มแจ่วบองนี่นี่ อือหือ
แบบนี้ต้องลองห่วงเลยครับผมเลย
อืมนี่แจ่วบอง อือหือเดี๋ยวผมไปเอาน้ำพริกกะปิแห้งแป๊บนี่ พริกกะปิแห้งปั๊บเดี๋ยวนะ ป๊บนี่น้ำพริกกะปิแห้งอ่ะพี่ดับลองดู
ลองดูก่อน
พริกกะปิแห้งกับผัก สดผักต้ม เป็นไง
เผ็ดมากไหม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
พี่วิสวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ ทำเองเหรอ อุ้ยสาวเพชรบุรีมารำวงกันนะ
ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เอ่อ
ห่อขนมที่ไหนกันล่ะ
เขาห่อหน้าบ้านแม่แน่เลยห่อหรือยังไม่รู้ ยังไงคะแม่ปิ๊ก อ๋ออยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ
เทียนฉันครั้งแรก
กำลังดูว่าใช่พี่วิหรือเปล่าเพราะว่าดูผิวแบบ
ดำ
ดำเชียว
ผมปุ๊บ
อ่านี่ก่อนที่เราจะห่อเราก็กินของแม่แม่วิไปก่อนค่ะขนมเทียน
ขอบคุณมากนะคะ อ้วนผัดยังไง
เขาเขาเขาไม่ผัด
ว่าล่ำซ้ำ
ข่าวเขาว่าล่ำซ้ำข้าวดังไกลมาก
รวยอยู่ไอ้อ้วน มามากินขนมก่อนแล้ว
ดูขนมพี่วินะคะ นี่ซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นคือจักตอก ของพี่วิค่ะ มีงานค่ะมีงานผักเผือกก็ต้องเตรียมนะคะวันนี้ไปทำครัวอยู่หลังบ้านนู้นน่ะ
โดนยึดครัว
โดน ข้าวเหนียวเขาไม่ผัดค่ะเป็นแบบอีสาน อืม พ่อออกเค็มๆหวานหวานมันๆอร่อย ไส้เค็มค่ะ มาแล้วค่ะกับข้าวโอ้โหนี่แบกมาจากหลังสวนเลยนะคะ ชุมพรไม่ใช่ชุมพรค่ะ วันนี้ครัวเราถูกไล่ที่นะคะเราก็เลยต้องมาอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยเหมือนเดิมฝีมือแม่ครัวเพชร ดูอาหารบางส่วนก่อนนะคะ ว้าวยำหมูยอ โอ้นี่ไงนี่ไงที่ส่งมาจากอุบลขอบคุณเจ้าของหมูยอด้วยนะคะส่วนหม้อนี้โอ้โหคั่วกลิ้งโอ้โหว้าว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 แกงไตปลา ตอนนี้ห้องครัวก็เนรมิตขึ้นเป็นห้องดนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะ กลายเป็น โอ้โหช่างสำรินโอ้โหจับดีๆนะไอเด้อ โอ้ อันนี้เรา ตั้งเครื่องดนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมแสดงคืนนี้ค่ะ มุมดนตรีของเราค่ะห้องครัวที่เราคุ้นเคยนะคะตอนนี้กลายเป็นห้องดนตรีไปเรียบร้อยโอ้ นี่นะคะ
พอดีพอดีนะครับ
นี่เป็นเครื่องดนตรีของวงโอละนอนะคะคืนนี้ เจอกันแน่นอนค่ะ ทำอะไรช่างสำราญ มันเป็นยังไงคะ อ๋อใส่เข้าไปใหม่เขาเอามาซ่อม
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่า มาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวกลัวคนบ้านไหน ทุกวันฉันต้องหงุดหงิดรถราก็ติดผู้คนวุ่นวาย ไปไหนต้องระวังทุกก้าว ไปไหนต้องระวังทุกก้าวอยู่กรุงร้อนเผาแต่หนาวในใจ สาวดำขึ้นนำบ้านนาอยากหวนคืนบ้านป่าแต่ว่างานรักกา